วางจิตผิดมีอะไร มี6ประเภท 1. หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ นี่ตรัสกับสารีบุตรสารีบุตรยังไม่รู้เลยอัครสาวกเบื้องขวาต้องมาถามพระพุทธเจ้าว่า ให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่พระเจ้าก็แจกแจงมา7แบบ ก็ไล่จาก6แบบแรกพวกนี้ยังไม่พ้นนรก ยังไม่พ้นนรกคือเป็นอาคามีนั่นเอง เป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่กามภพซึ่งมีนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ โดยไล่จากการวางจิต แบบแรก ที่บอกไปคือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมเนี่ยนะ พวกที่สองไม่คิดแบบแรก แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดนึงคือชั้นดาวดึงส์พวกแรกนี้ได้จาตุมหาราชิกะ แต่หลังจากตายแล้วเนี่ยก็เป็นอาคามี คือต้องกลับมาเกิดในกามภพไม่พ้นนรก พวกที่สาม ไม่คิดสองแบบแรกแต่คิดว่า ทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไม่อยากให้เสียประเพณี พวกนี้มาเกิดในชั้นยามาสูงขึ้นอีกนิดนึง แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในชั้นยามา ก็จะเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกอีกเหมือนกัน พวกที่สี่ต่อมา เขาคิด ว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า สงสารสมณะ พวกนี้มาเกิดในชั้นดุสิต นะ แต่หลังจากตายแล้วเหมือนกันคือเป็นอาคามี ไม่รอดอีก อีกพวกหนึ่งคิดคล้ายๆกัน นะว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรแต่เพราะเชื่อฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อน พวกนี้มาเกิดในชั้นนิมมานรดีสูงขึ้นอีกนิดนึง แต่ตายไปก็เป็นอาคามีไม่รอดอีก พวกที่หกไม่คิดทั้งห้าแบบ แต่คิดว่าให้ทานเนี่ยเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะเราอาจจะได้ยินคนสอนเยอะว่าให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้ว เราก็ทำ โอเคดีไหมดีมาเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตีสูงสุดในชั้นกามภพ เทวดากามภพเนี่ยจะมี6ชั้น จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตีนี่พวกนี้มาชั้นที่6เลย แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ก็ไม่รอดเป็นอาคามีอีกเหมือนกัน ไปดูแบบที่7พวกนี้รอด7รอด ไม่คิด6แบบดังนั้นความคิดใน6แบบเกิดขึ้นมาในใจโยมโยมทิ้ง ไม่ฉันจะไม่หวังผลในทานฉันจะไม่ผูกพันฉันจะไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีหรืออะไร วางหมด โยมคิดแบบที่7ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตหรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตแล้วแต่สำนวนการแปลของแต่ละสำนัก นะ พวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามี พระสูตรจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมพระองค์เปลี่ยนจากอาคามีเป็นอนาคามีนิดเดียวเท่านั้นเองดังนั้นอ่านพระสูตรต้องอ่านดีๆละเอียด พระเจ้าละเอียดเปลี่ยนนิดเดียวคำเดียวอนาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ไม่กลับมาสู่กามภพ คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพไม่ต้องมาก้อนนี้แล้ว เหลือภพที่เขาเกิดคือรูปภพกับอรูปภพเทวดาเท่านั้น แล้ว การเกิดของเขาอีกหนึ่งครั้ง หลังจากตายจากปรินิพพาน